สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังเจ้าต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชนนะเจ้าเฮามีนัดกันทุกสัปดาห์ที่จะมีเสียงหรือว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮานะเจ้าท่านผู้ว่าชูชาติกิลาแปงก็จะมาเหมือนกับว่ามาอู้นะเจ้าว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านไปทำงานไอ้อย่างพ่องนะเจ้าอู้ง่ายๆซึ่งเป็นรายการที่ท่านสามารถที่จะติดตามรับฟังได้เจ้าบ่จะเป็นทางด้านสถานีวิทยุหลักถึงห้าสถานีรวมถึงวิทยุชุมชนในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาและแหมช่องทางหนึ่งก็คือดูทางเคเบิลทีวีของพะเยานะเจ้าก็จะมีเสียงท่านผู้ว่าจะมีภาพอินเสิร์ตของท่านผู้ว่าเวลาท่านไปไหนมาไหนนะเจ้าสมัยตามต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยากันก่อนเจ้าสวัสดีเจ้าท่านเจ้า
สวัสดีครับคุณสุดาครับสาวไม่ต่ำและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
เจ้าท่านผู้ว่ายังคงมีภารกิจหนักเหมือนเดิมเนาะเจ้าเนาะ
ครับ ครับผม
เจ้าในรอบสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องเจ้าส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายๆเราจะมาสอบถามท่านผู้ว่านะเจ้าว่าช่วงบักกี่วันที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะไปพื้นที่จังคำปูสามกันหนักนะเจ้าแต่สายแม่ตามขอเริ่มเรื่องของการรวมพลังสร้างสรรค์สังคมไทยร่วมใจอาสาของพัฒนาชุมชนกันก่อนเจ้าท่านเจ้า
ครับเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่สิบแปดมกรานะครับได้มีการจัดงานที่ใช้ชื่อว่ารวมพลังสร้างสรรค์สังคมไทยด้วยใจอาสาเนื่องในวาระครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งจังหวัดพะเยาเราไปจัดกันที่วัดดอกบัวบ้านบัวหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพะเยานะครับวันนั้นก็มีบรรดาอาสาพัฒนาชุมชนจากทุกอำเภอนะฮะแล้วก็ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นทั้งหลายได้ไปร่วมกันลงลายเหมือนกันนะฮะก็เต็มลานวัดแล้วก็เพิ่นมีเวทีเสวนากันนะครับในการ อู้จากันนะครับที่สำคัญก็เริ่มต้นด้วยการนั้นเปิดงานนะครับเพื่อที่จะได้ มีการอ่านสารนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเนื่องในวันครบรอบ สี่สิบสี่ ปีนะครับของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเพราะว่าอาสาพัฒนาชุมชนนั้นได้ก่อตั้งมาเป็นเวลา สี่สิบสี่ ปีแล้วแล้วก็เป็นบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกจากพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานที่จะทำงานร่วมกับทางภาคราชการทางอำเภอทางหน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะครับที่จะร่วมมือกันพัฒนาชุมชนพัฒนาหมู่บ้านนะครับให้เป็นไปอย่างเกิดความเข้มแข็งขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมปัญหาความต้องการทำเป็นแผนชุมชนแผนหมู่บ้านแผนพัฒนาตำบลต่างๆนะครับถือว่าผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนั้นเป็นเป็นผู้ที่ใกล้ชิดพี่น้องชาวบ้านแล้วก็คือเป็นเป็นเจ้าบ้านนั่นเองนะฮะแล้วก็ได้อาสาเข้ามาทำโดยบ่มี เงินเดือนตอบแทนใดๆนะครับแต่อาจจะมีค่าตอบแทนเป็นรายปีหรือเป็นก้อนเดียวนะครับช่วยเป็นค่าเป็นเป็นความกำลังใจนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่ได้ไปร่วมกิจกรรมกัน
เจ้า
ที่สำคัญก็เป็นการมาพบปะกันเพื่อที่ให้กำลังใจซึ่งกันสำหรับคนทำงานที่มีจิตอาสานะครับแต่ละอำเภอก็มาได้ปะกันนะครับแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดความเห็นปัญหาประสบการณ์ในการทำงานต่างๆรวมทั้งได้มีการ ได้ไปเยี่ยมฐานเรียนรู้ ในกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับซึ่งหมู่บ้านบัวหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพะเยานั้นเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบด้วย
เจ้า
นะครับที่ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดพะเยาเฮาที่ ในต่างจังหวัดหลายๆแห่งเปิ้นก็ความสนใจนะครับเดินทางมาเยี่ยมเยียนมาทัศนศึกษามาดูงานว่าเฮาเนี่ยจะได้กันห้องนะครับถึงเป็นหมู่บ้านตัวอย่างหมู่บ้านต้นแบบนะครับเพราะนั้นผมก็ได้ไปร่วมในกิจกรรมดังกล่าวแล้วก็ได้ร่วมเยี่ยมฐานต่างๆโดย
เจ้า
เป็นต้นว่ามีกลุ่มทำผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่
อันนี้กลุ่มคนเฒ่าเนอะเจ้าเนาะ
ครับโอ้เยี่ยมมากเลยตรงนี้หันแล้วก็มีความปลื้มใจนะฮะที่หัน
เออ
พี่น้องชาวบ้านโดยเฉพาะผู้สูงอายุต่างๆบ่ได้อยู่บ่ได้
เจ้า
นะครับตื่นเช้ามาหลังจากกินข้าวน้ำข้าวงายแล้วเนี่ยก็ลงพื้นตะล่างกลางควงกันมัด มานะครับมาทำ จักตอกกันตอกนี่ก็ไม่ได้จักมือนะฮะมีเครื่องตอกเครื่องจักจักตอก
เจ้า บ่ใจกะเจ้า อ๋อบ่เดี๋ยวทันสมัยเนาะเจ้าเนาะ
ใช่ครับจักตอก ทันสมัยฮะมันทำได้รวดเร็วแล้วก็ได้ขนาดที่มาตรฐานนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาขึ้นรูปกันนะครับที่เปิ้นสานกันก็มีทั้งสานเป็นเข่งเป็นตะกร้าใหญ่นะฮะเป็นกลวยใหญ่
เจ้า อ๋อ
นะครับสำหรับ
เจ้าใหญ่
ส่งไปให้บรรดา ทางตลาดต่างๆเพิ่นเอาไว้ใส่ครัวใส่ของใส่ผักใส่พืชผลการเกษตรต่างๆนะครับ
ๆเจ้า อืมเจ้า
แล้วก็มีสารสุ่มไก่
อ๋อ ยังมีอยู่เนาะเจ้าเนาะ
<laughs> สุ่มไก่ นะครับมีหลายขนาดเดี๋ยวไปดูไปพอเพิ่นทำเพิ่นมีหลายไส้หลายขนาดเป็นวงเป็นวงนะฮะสารพอ ดูพอเพิ่นเนี้ยก็ดีม่วนดีงานนะครับแล้วก็เพิ่นมีฝีมือโดยมีความมีประสบการณ์ในการทำแบบคล่องแคล่วอ่ะดูแล้วอย่างเฮาทำนี่เฮาทำบ่เป็นอ่ะต้อง ต้องไปเรียนรู้แต่เมินแต่คงสู้เพิ่นบ่ได้เพราะมันทำมาเมินหลายสิบปีแต่ว่านั่นก็คือทำบันไดหรือเกินขึ้นต้นไม้
อ๋ออ๋อ ยังมีเกินไม้อยู่เลยเจ้าแหละอ๋อ
โอ้มีเกินไม้นะฮะหันว่ามีคนสั่งซื้อทั้งจาก เชียงใหม่จากหลายๆที่นะครับเพิ่นก็มาสั่งจากแหล่งนี้ไปนะครับกลายเป็นว่าที่บ้านบัวหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นเนี่ยเป็นแหล่งผลิตใหญ่ในเรื่องเกี่ยวกับฝีมืองานในเรื่องจักสานที่จากทำจากไม้ไผ่รวมทั้งบันไดหรือเกินบ้านเฮาเนี่ยขึ้นลำไยขึ้นเก้าไม้สูงๆเนี่ยถ้าบ่มีก็ไปเซาะซื้อจากบ้านบัวได้นะครับนอกจากนี้ก็มีในเรื่องเกี่ยวกับการนำเกี่ยวกับมูลสัตว์นะครับมาทำเป็นแก๊สชีวภาพ
เจ้า เจ้า
นะครับเอามาเป็นแก๊สหุงต้มโดยบ่ต้องเสี่ยงค่าแก๊สไปซื้อตามกาดนะครับแล้วก็มีเตา พลังงานเศรษฐกิจที่เปิ้นทำขึ้นมาเป็นท่อซีเมนต์ใยหินแล้วก็ทำเป็น เป็นตัวรูปเต่านะครับแล้วก็ใช้เชื้อเพลิงก็คือใช้ใช้แกลบนะฮะแกลบจากโรงสีข้าวเนี่ยที่เปิ้นเอาขว้างแล้วเนี่ยบ่ใช้ประโยชน์ปรากฏว่าเอามาใส่นะครับแล้วก็จุดเป็นเตาขึ้นมานะฮะสามารถที่จะใช้หุงต้มได้
เจ้า เจ้า
ใช้ระยะเวลาเตาหนึ่งเนี่ยที่บรรจุแกลบเข้าไปอยู่กระบอกหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ถึงได้ถึงครึ่งชั่วโมง
โอ้ต่อประหยัดพลังงานนะเจ้าเนาะ
นะครับแล้วก็เปลี่ยวนี่ก็ใสสะอาดเลยฮะคือบ่มีควันอย่างไรบ่มีควันเลยนะฮะ
เจ้า โอ้
คือดีมากๆแล้วก็ประหยัดนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเผื่อว่าท่านใดที่สนใจถ้ามีเวลาลองไปแอวพอนะครับที่บ้านบัวหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นเปิ้นทำกันอันนี้เป็นตัวอย่างที่ที่ได้ไปพอในวันนั้นนะครับ
เจ้า
และนอกจากนี้ ที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านเปิ้นมีแม่น้ำน้อยๆไหลผ่านนะครับเป็นเป็นลำเมืองใหญ่ๆเนี่ยเปิ้นก็ปรับภูมิทัศน์นะครับเป็นอุทยาน เรียนรู้ของหมู่บ้านนะครับ
เจ้า
คือว่าเปิ้นทำเป็นฝายน้อยๆกั้นน้ำไว้นะครับโดยใช้กระสอบทรายใช้ไม้ไผ่กั้นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ทำเป็น ยื่นออกไปนะครับในแม่น้ำทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจทำเป็นที่
อืม
พบปะสังสรรค์กันนะครับแล้วก็โดยรอบก็เป็นต้นไม้ที่ร่มรื่นนะครับ
เจ้า โอ้
อันนี้ก็ไปเหมือนกับไปแอวมันรีสอร์ทน้อยๆนะครับ
แล้วเข้าท่าดีเจ้าเจ้า
ครับร่มรื่นร่มเย็นนะครับเป็นที่พักผ่อนเป็นที่ชุมนุมกันสำหรับพบปะกินข้าวกัน
อืม
ตั้งวงกินข้าวอย่างก็ได้นะอันนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจ
เจ้า โอ
เป็น้ที่เรียนรู้ในด้านของธรรมชาติได้ดีนะครับอันนี้ขอชื่นชมนะฮะบ้านบัวหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพะเยาเฮา
เจ้า
ถือว่าเป็นหมู่บ้านตัวอย่างต้นแบบในเรื่องของการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง
เจ้า
แล้วก็มีอาชีพที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างรายได้หันว่ารายได้ในเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มอาชีพต่างๆนั้นเฉลี่ยแล้วคนหนึ่งได้วันเป็นห้าหกร้อยอย่างต่ำ
โห
นะครับบางท่านก็ตั้งเป้าหมายเลยว่าวันนี้จะเอาสักพันห้าก็ถึงได้พันห้าวันนี้จะได้สักพันก็ถึงได้นะฮะ
ด้อ
งานเงินห้าหกร้อยนี่หาได้กำเดียว
ด้อ
ครับก็ก็ดีใจกับเพื่อนครับ
เจ้าก็เป็นหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาหลายอย่างนะเจ้า
ครับ
ถัดจากที่บ้านบัวเจ้าในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือว่าปีปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า สักปีปลายไปถึงสองปีนี่นะเจ้าจะก้าวเข้าไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในส่วนของจังหวัดเองนะเจ้ามีการเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรภาครัฐจะได้ของเจ้านี่
ครับ ครับเมื่อวันอังคารถัดมานะครับ วันอังคารที่สิบเก้ามกราคมทางจังหวัดพะเยาเฮานะครับโดยสำนักงานจังหวัดได้จัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมของจังหวัดพะเยาในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งก็ได้เชิญบรรดาส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาภาคประชาชนนะครับได้มาร่วมรับฟังกันจำนวนประมาณสองร้อยห้าสิบคนของคุณสุดาก็ได้ร่วมประชุมในทหารอยู่แวบๆนะครับวันนั้นก็ถือว่าเป็นเวทีสำคัญที่
เจ้าเจ้า
ในพื้นที่จังหวัดพะเยาเราได้มีโอกาสมาร่วมประชุมกันนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายทอดให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเหลือเวลาแถมประมาณสองปีนะครับที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหลายจังหวัดนะครับทั่วประเทศเพิ่งก็ตื่นตัวกันจังหวัดพะเยาเฮาก็อยู่นิ่งบ่ได้ก็จะต้องได้ทำในเรื่องต่างๆที่จะให้เกิดความพร้อมในทุกด้านนะครับวันนั้นก็มีผู้มาร่วมประชุมกันสองร้อยกว่าท่านอย่างที่เรียนนะครับก็ทั้งวันได้มีการเชิญวิทยากรนะครับที่ได้รับการอบรมมาจากทางส่วนกลางนะครับมาถ่ายทอดให้ความรู้หลายเรื่องเป็นต้นว่าในเรื่องเกี่ยวกับการ
เจ้า เจ้า
เตรียมความพร้อมในด้านระบบโลจิสติกที่จะเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับที่เราจะต้องเตรียมตัวว่าตรงไหนจะเป็นเส้นทางสำคัญเราจะต้องมีการพัฒนาอย่างห้องรองรับนะครับในเรื่องเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพของคนพะเยาเฮาถ้าเป็นอาเซียนมาแล้วอย่างที่จะเป็นประโยชน์จะได้เงินได้ทองขึ้นนะครับโดยเฉพาะสินค้าโอท็อปต่างๆเหล่านี้จะต้องมีการพัฒนาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของคุณภาพที่จะต้องแข่งขันกันทางตลาดนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาษานะครับที่เราจะต้องได้อบรมกันให้สามารถสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับแล้วก็ หลายสิ่งหลายประการที่ที่ได้อู้กันนะครับซึ่งรายละเอียดก็คงจะอยู่ในเวทีการเสวนาดังกล่าวผมก็ได้ไปเปิดให้ในช่วงต้นนะครับรายละเอียดก็บ่ได้อยู่ฟังตลอดแต่เรื่องเหล่านี้ก็เรียนว่าเป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะให้พี่น้องชาวบ้านเฮาก็ควรที่จะได้ติดตามแต่ผมก็ดีใจอย่างหนึ่งว่าไป ในที่ต่างๆเพราะว่าเป็นหน่วยงานราชการ ทั้งเทศบาลอบตที่สำคัญโรงเรียนต่างๆ
เจ้า
จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาเซียน
อ๋อมีมุม
ปรากฏอยู่นะครับคือเพิ่นจะจัดนิทรรศการจัดบอร์ด
ค่ะ
จัดแสดงไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของอาเซียนนะมีธงชาติมี
เจ้า
ความเป็นมาของแต่ละประเทศว่าเป็นจะใดนะครับและความสำคัญในการเชื่อมโยงของการเป็นอาเซียนแม้กระทั่งผมไปจังหวัดเคลื่อนที่เนาะที่โรงเรียนบ้านสะอำเภอเชียงม่วนเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ
เจ้า
ก็มีรถเคลื่อนที่ของศูนย์การศึกษาโรงเรียนจังหวัดพะเยาเพิ่นก็ได้เคลื่อนที่ไปร่วมปฏิบัติงานให้บริการพี่น้องประชาชนเพิ่นก็นำความรู้ในเรื่องอาเซียนไปเผยแพร่นะครับในตู้ในรถตู้รถ ยนต์ที่เพิ่นจัดเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่นะก็มีเรื่องราวอาเซียนเต็มไปหมดเลยละอ่อนนักเรียนก็ให้ความสนใจไปยิบมาอ่านมาดูกันนะครับพี่น้องประชาชนก็ได้ความรู้เพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของจังหวัดพะเยาในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ร่วมมือกันมาโดยตลอดนะครับก็อยากให้พี่น้องชาวบ้านได้ช่วยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจในการ
เจ้า
ได้ติดตามนะครับได้ไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมว่า พอถึงเวลา เพิ่นเป็นอาเซียนแล้วเนี่ยเราก็จะได้ อยู่กับเปิ้นได้ด้วยความราบรื่นเรียบร้อยครับ
เจ้า เจ้าจะได้ก้าวไปพร้อมๆกันนะเจ้าสำหรับการเป็นประชาคมอาเซียนในปีห้าแปดเจ้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในสายแม่ต่ำจำได้ว่าท่านผู้ว่าได้
ครับ
นโยบายรวมมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดพะเยาไปติดนี้เจ้าสายแม่ต่ำอยากจะสอบถามท่านผู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของภัยแล้งเจ้า
อ๋อ
บ่แน่นะ
ครับ
วังนี้เขายังมีน้ำเต่าโดนสมบูรณ์กว้านเก้อนี่น้ำหนักอยู่แต่ว่าในช่วงประมาณสักปลายกุมภามีนาเมษานี่เดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องของเจ้าบ้านมาขอให้ท่านผู้ว่าปล่อยน้ำไปช่วย
ครับ
<laughs> ภัยแล้งว่าได้เจ้าในส่วนของจังหวัด
ใช่ครับ ก็ในส่วนของปัญหาภัยแล้งก็มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ทุกอำเภอแล้วนะเริ่มเริ่มเกิดขึ้นนะครับได้รับรายงานจากทุกอำเภอนะครับว่ามีความแห้งแล้งเกิดขึ้นโดยเฉพาะน้ำในเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะฮะจะจะเป็นปัญหาค่อนข้างหนักในช่วงนี้นะครับก็มีรายงานเข้ามาในวันอังคารที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดพะเยาที่ศาลากลางเขาก็มีการประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับจังหวัดนะครับหรือกชพจนะครับเพื่อพิจารณาให้การช่วยเหลือในเรื่องของปัญหาภัยแล้งนะครับก็ได้พิจารณาอนุมัติเงินในอำนาจของผู้ราชการจังหวัดนะครับ ก็ให้ไปทุกอำเภอนะครับจะเป็นซองประเภทโครงการนะฮะโครงการแรกเป็นโครงการจัดให้งบประมาณไปเพื่อที่จะจัดซื้อเป็นวัสดุกระสอบทรายเพื่อนำไปกั้นในแหล่งน้ำต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้องชาวบ้านสามารถที่จะทำกันได้นะครับโดยทางรายการเราจัดซื้อเป็นวัสดุกระสอบทรายวัสดุที่จำเป็นให้ไปแต่แรงงานพี่น้องชาวบ้านอาจจะต้องช่วยกันอันนี้ก็ให้ไปทุกอำเภอประเภทที่สองเป็นโครงการเรียกว่าขุดลอกเปิดทางน้ำซึ่งบางพื้นที่น้ำมันไหลเหมือนกันแต่ว่ามันมามาตึดมาตันในบางจุดเราจะต้องมีการขุดให้มันกว้างขึ้นให้มันไหลได้ทะลุตลอดอย่างอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ได้อนุมัติไปสอง แถมแถมประเภทหนึ่งนะครับก็ก็สรุปว่าทุกอำเภอจะได้โครงการทั้งสองประเภทนะครับก็ขอให้ทางหมู่บ้านตำบลที่มีปัญหาลองไปตรวจสอบกับทางอำเภอดูเพราะผมจำรายละเอียดไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบได้อนุมัติเงินช่วยเหลือไปทุกอำเภอทั้งเก้าอำเภอแต่จะได้นักได้น้อยอันนี้ก็แล้วแต่ปัญหาความเดือดร้อนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับ
เจ้า เจ้าเอ่อแล้วแต่สภาพพื้นที่แต่ละอำเภอเนาะเจ้าเนาะต้องไปสอบถามได้ที่ท่านนายอำเภอ
ครับ ใช่ครับ
นะเจ้าเนาะเจ้าจากเรื่องของภัยแล้งเจ้ามาที่เอ่อเรื่องของกวานพะเยาเนาะเจ้า
ครับ
ความคืบหน้าของโครงการพัฒนากวานพะเยาในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นจะได้ของเจ้าท่าน
ครับเมื่อวันพุธที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมา ท่านจำเริญยุติธรรมสกุลรองหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมกับท่านนพดลเมฆเมธานะครับซึ่งเป็นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่สิบหกนะฮะที่อยู่ดูแลเขตจังหวัดพะเยาเฮาเนี่ยเพิ่นก็ได้กรุณาร่วมกันเดินทางมาประชุมกับทางจังหวัดพะเยาเฮาซึ่งก็เชิญบรรดาส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมที่ศาลากลางจังหวัดนะครับในในบ่ายของวันที่สามสิบมกราคมนะครับซึ่งถือว่าเป็นการประชุมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าทางท่านรองหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่นได้เน้นย้ำไว้ว่าเรื่องโครงการพัฒนากวานพะเยานี่นะเป็นโครงการที่จังหวัดพะเยาเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับได้รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็ได้มอบให้มูลนิธิชัยพัฒนามาช่วยกำกับดูแลขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยเฉพาะยิ่งดูแลกวานพะเยาในด้านสิ่งแวดล้อมในเรื่องเกี่ยวกับ คุณภาพของน้ำอย่างนี้นะครับในการประชุมในวันดังกล่าวก็ได้อู้กันในทุกประเด็นทุกแง่มุมเป็นการประชุมที่ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมหลายฝ่ายเนี่ยได้มองหันถึงภาพกวานพะเยาอย่างรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขอบเขตพื้นที่ของกว้านนะฮะที่บางท่านบางคนก็มีข้อสงสัยในใจว่าเอ๊ะมันพื้นที่มันอันไหนมันถูกต้องบ่ถูกต้องจะใดอันนี้ก็ได้อู้กันไปค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องขอบเขตในเรื่องของการแก้ไขปัญหาซึ่งความจริงเรื่องนี้ผมก็ได้อู้มาพ้องแล้วนะฮะในรายการนี้ว่ามันอาจจะมีผิดพลาดบกพร่องในอดีตก็เป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขกันไปไม่ใช่ว่าพอมีปัญหาแล้วก็บ่ต้องอย่างเลยละไว้มันก็เสียโอกาสบ้านเมืองเฮานะครับอันนี้ก็จะต้องมีการดำเนินการซึ่งทางจังหวัดพะเยาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะฮะคือท่านปลัดจังหวัดเป็นประธานคณะทำงานแล้วก็มีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นคณะทำงานซึ่งก็ได้รวบรวมเอกสารแผนที่ท้ายพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินกว้านพะเยาปี
เจ้า
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มาแล้วก็กำลังจะ ร่วมกันตรวจสอบนะครับคงจะมีความคืบหน้าตามลำดับนะครับเพราะนั้นก็บ่ต้องกังวลใดๆบ่ต้องไปว่าไผเตี้ยให้เวลาเพิ่นทำงานนะครับแล้วก็ความจริงก็มีเอกสารหลักฐานที่ทางการยึดถืออยู่ในปัจจุบันคือหนังสือสำคัญที่หลวงหรือนสลที่ทางจังหวัดพะเยาโดยสมัยท่านผู้ว่าอดีตผู้ว่า
เจ้า
นิพัทรานะครับผู้ว่าหญิง้
โอ เจ้า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพิ่นก็ได้ออกไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ทางประมงเองเพิ่นก็มีข้อมูลอย่างต่างอันนี้ก็ยืนยันกันว่าก็ก็เราก็ได้ทำงานกันมาโดยลำดับก็คิดว่าคงจะมีความคืบหน้าชัดเจนมากยิ่งขึ้นในส่วนที่สองเกี่ยวกับปัญหาเรื่องผักตบชวา นะครับที่ว่าบางคนคนส่วนใหญ่ก็คิดว่ามันเป็นวัชพืชนะฮะเป็นสิ่งที่เมื่อเกิดประโยชน์ใดๆกีดขวางทางน้ำแล้วก็ทำให้รกรุงรังแล้วก็ทำลายทัศนียภาพทางสายตาผู้คนที่ไม่แอวกันพะเยาดู
อืม เจ้า เจ้า อืม
กว้านพะเยาก็อยากเห็นน้ำมันเต็มไม่หมดบ่อยากหันเนี่ยอย่างมากีดขวางนะครับอันนี้ก็จังหวัดพะเยาเราก็ได้ดำเนินการมาตลอดแล้วก็ได้มีการเน้นย้ำเรื่องนี้ว่าจะต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าจะเป็นทั้งประมงทั้งโยธาทั้งอบจนะครับทั้งจังหวัดพะเยาหลายหน่วยนะฮะจะต้องเทศบาลเนี่ยต้องช่วยกันตลอดแบ่งภาระหน้าที่กันนั่นนี่ก็อู้กันชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่เบอเพียงพอก็จะต้องมีการจัดหาเพิ่มเติม
เจ้า
โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณไปยังส่วนกลางนะครับส่วนที่สามเรื่องแนวทางการพัฒนากว้านพะเยานั้นก็ก็คงจะได้ขับเคลื่อนกันคือนักยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยจะได้จะให้กว้านเฮานั้นมันมีปริมาณการกักเก็บน้ำให้นักที่สุดนะครับอาจจะจำเป็นต้องขุดลอกในบางพื้นที่ในบางส่วน นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการ ที่จะต้อง ควบคุมระดับน้ำให้เพียงพอนะครับในหน้าฝนก็จะต้องพยายามบ่ให้มันท่วมนักนะฮะหน้าแล้งก็จะต้อง บ่ให้น้ำขาดแคลนนักนะฮะสิ่งเหล่านี้ก็ได้ได้อู้กันนะครับแล้วก็ในเรื่องคุณภาพน้ำที่จะต้องนำไปใช้เป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับทำประปาของการประปาอันนี้ทางผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยาผู้ก็ยืนยันนะครับว่าน้ำประปาจากกว้านพะเยาเนี่ยเป็นแหล่งน้ำประปาที่ดีสุดอันดับหนึ่งของประเทศครับ นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
เจ้า
นะครับเปิ้นบอกว่าบ่มีปัญหาใดๆนะน้ำกว้านก็ยังเพียงพออยู่นะทั้งคุณภาพก็ดีอย่างก็ดีในส่วนประมงเองเปิ้นก็บอกว่าน้ำกว้านพะเยานั้นยังบ่มีค่าที่ก่อให้เกิดผลกระทบกับสัตว์น้ำเปิ้นว่ายังบ่เป็นอีนะฮะอันนี้ก็ก็ได้มีการรายงานข้อมูลให้ที่ประชุมฟังนะครับซึ่งทางท่านรองหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีรวมทั้งท่านผู้ตรวจประจำเขตมันก็ได้รับทราบแล้วก็จะได้ช่วยไปผลักดันสนับสนุนในระดับนโยบายนะครับที่จะให้การสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมืองบประมาณต่างๆนะครับคือคือสามารถที่จะทำงานได้นักยิ่งขึ้น
อืมเจ้า เจ้า
ในส่วนบางพื้นที่ที่ ยังยังเป็นปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับตื้นเขินโดยเฉพาะทางด้านสะพานขุนเดชด้านทิศเหนืออันนี้ก็มีแนวคิดกันนะครับที่จะให้มีการขุดลอกโดยจะต้องทำการ สำรวจรังวัดพื้นที่ให้ชัดเจนแล้วก็อาจจะต้องก่อทำหลักฐานเพิ่มเติมนะครับในรูปแบบของหนังสือสำคัญที่หลวงเพิ่มเติมจากเท่าที่ออกไปแล้วอันนี้จะทำเพิ่มขึ้น
เจ้า เจ้า
ซึ่งก็พอจะทำเพิ่มมันก็จะต้องมีการตรวจสอบไปในตัว
เออ
ก็จะทำให้รู้ว่าที่อันไหนที่บ่มีคนทำประโยชน์ไผครอบครองอยู่ถูกต้องบ่ถูกต้องก็จะจะตรวจสอบไปพร้อมๆกันแต่ที่น่ายินดีก็คือพ่อกำนันตำบลบ้านต่อมเจ้าของพื้นที่เพิ่นบอกว่าพี่น้องชาวบ้านส่วนหนึ่งเพิ่นก็จึงยินดีอยู่แล้วที่เพิ่นจะร่วมมือ
เจ้า เจ้า เจ้า
ที่เพิ่นถือโฉนดไว้ในมือเพิ่นก็ยังอย่างไม่ได้เพิ่นก็คงจะยินดีที่จะคืนให้อยู่ถ้า
โอ้เจ้า
ทางการ มีความต้องการเพิ่นก็จะร่วมมือนะครับเหล่านี้ก็อู้กันนักครับก็ก็คิดว่าเรื่องของกว้านพะเยานี่จะน่าจะมีความคืบหน้า
เจ้า
นักยิ่งขึ้นจากนี้ไปนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยืนยันอยู่แล้วว่าเป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ มูลนิธิชัยพัฒนาจะเข้ามาช่วยเหลือดูแลรัฐบาลเองนายกยิ่งลักษณ์ก็มาเมื่อเดือนมิถุนาที่แล้วก็ได้มาตรวจเยี่ยมตรงนี้ตัวแล้วก็ได้มอบหมายให้กรมชลประทานมาช่วยดูแลนะครับแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองมาเมื่อสิบเก้าธันวาที่ผ่านมาเพิ่นก็มาฮู้มาหันแล้วนะครับ
เจ้า
แล้วก็ทางผู้ตรวจสำนักนายกทั้งสองท่านก็ได้มาดูมาหันโดยเพิ่นก็ให้ข้อแนะนำหลายอย่างนะฮะเพิ่นไปดูที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์บริเวณรอบชายกวานเพิ่นบอกว่าโอ้ที่ตรงนี้มัน บรรยากาศดีนะครับก็ดูดีเพิ่นก็อยากจะให้ได้ช่วยกันพิจารณาในเรื่องเกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆที่จะให้บริเวณกวานพะเยาด้านในเมืองเราเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับให้ความสุขความสะดวกสบายให้ความประทับใจกับผู้คนนะครับอันนี้ก็ได้รับข้อแนะนำเพิ่นไว้ครับ
เจ้า เจ้า อันนี้ก็เป็นโครงการพัฒนากวานพะเยาของเฮานะเจ้า เอาละเจ้าช่วงนี้เราจะ
ครับ
ติดตามท่านผู้ว่านะเจ้า ไปแถวจังคำภูสางของเจ้า เพราะว่า
ครับ
ในช่วงตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็หาตีเปิ่นมีงานอนุสรณ์ผู้เสียสละปตทสองสามสองสี่และท่านผู้ว่ามีโอกาสได้ไปแอวหลายตีหลายแห่งนะเจ้าไปที่ไหนมาพองเจ้าแถวจังคำภูสางนี่ท่าน
ครับ ครับเมื่อวันพฤหัสที่สามสิบเอ็ดมกรานะครับก็ตั้งแต่เช้าเลยนะครับเก้าโมงเช้าก็ได้ไปร่วมพิธี ประกอบพิธีระลึกถึงวีรกรรมของวีรชนผู้เสียสละซึ่งเป็นทั้งพลเรือนตำรวจทหารที่ได้ทำหน้าที่เสียสละนะครับพลีชีพ ในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาในอดีตที่ผ่านมาจำนวนถึงสี่ร้อยกว่าคนนะครับซึ่งในวันที่สามสิบเอ็ดมกรานั้นเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เคยเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพิธีเปิดอนุสรณ์สถานพลเรือนตำรวจทหารสองสามสองสี่อำเภอเชียงคำก็เลยถือเอาวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมของทุกปีเนี่ยที่จะต้องจัดงานระลึกถึงวีรกรรมของวีรชนผู้เสียสละดังกล่าวเพราะว่าเพิ่นเอาถือว่าเป็นคนที่มีพระคุณแก่หมู่เฮานะฮะที่เพิ่นได้ปกป้องรักษาบ้านเมืองความมั่นคงได้ปราบปรามศัตรูของแผ่นดินต่างๆนะครับก็ก็เป็นวันระลึกถึงได้ประกอบพิธีทางศาสนามีท่านพลเอกดอกเตอร์สิริทิวพันธ์นะครับซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับการ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่แล้วก็รู้สึกจะเป็นผู้อำนวยการกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารปตทสองสามสี่อำเภอเชียงคำคนแรกนะเพิ่นมาเป็นประธานเดี๋ยวนี้อายุตั้งแปดสิบละ
เจ้าโอ้ เจ้า โอ้
เกินก็มาแทบทุกปีมั้งปีนี้เพิ่นมาเป็นประธานพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่นายพลหลายท่านนะฮะที่เคยทำหน้าที่ในสมรภูมิเชียงรายพะเยาสมัยก่อนเพิ่นก็มาร่วมประกอบพิธีเพื่อรำลึกถึงนะครับถึงถึงคนที่ร่วมรบร่วมทำงานนะครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันอันนี้ก็ได้ร่วมพิธีได้วางพวงมาลาเพื่อเป็นการให้เกียรติรำลึกถึงคนที่มีพระคุณกับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับพร้อมกับนั้นในวันดังกล่าวผมก็มีคิวไปในพื้นที่เชียงคำภูซาง
เจ้า เจ้า เจ้า
สี่ห้า ที่นะครับเสร็จจากวางพวงมาลา
เจ้า
พิธีรำลึกถึงวีรกรรมผู้เสียสละที่อนุสรณ์สถานนะครับปตทสองสามสี่แล้วก็ได้ไป เยี่ยม พบปะสมาชิก To Be Number One นะครับที่โรงเรียนภูซางวิทยาคมได้ปะท่านผู้ในการโรงเรียนครูบาอาจารย์ทางผู้นำท้องถิ่นกำนันทุกตำบลของอำเภอภูซางก็ได้มาร่วมทางอำเภอนะครับแล้วก็ผมก็ไปพร้อมกับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านปลัดจังหวัดพะเยานะฮะก็ได้ไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจไปพบปะละอ่อนนักเรียนโรงเรียนภูซางวิทยาคมจำนวน
เจ้า เจ้า
หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน
โอ้หนักเจ้า
โอ้นักครับวันนั้นก็ได้พร้อมเพรียงเรียงหน้ากันแล้วก็ได้ มีการนำเสนอผลงานอย่างต่างละอ่อนก็แสดงความสามารถนะครับโดยเฉพาะยิ่งการแสดงอย่างต่างละอ่อนมีนักนะฮะแล้วก็มีการจัดบอร์ดนิทรรศการผลงานต่างๆในรอบปีก็เพื่อให้กำลังใจกันนะครับนี่ละอ่อนเพราะว่าเรื่องนี้
เจ้า
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ได้เป็นประธานโครงการดู To Be Number One นะครับเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีการ จัดกิจกรรมประกวดกันที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ก็ได้เสด็จเป็นประธานในการประทานรางวัลต่างๆจังหวัดพะเยาก็ได้สามรางวัลอย่างที่ได้เคยเล่าฟังเพราะว่าเป็นรางวัลจังหวัด
เจ้า
To Be Number One ดีเด่น
เจ้า
รางวัลชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาคือมหาลัยพะเยาก็ได้รางวัล ชมรม To Be Number One ระดับโรงเรียนมัธยมคือโรงเรียนดงเจนวิทยาคมอย่างเงี้ยก็ได้รางวัลนะครับ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ก็มีความห่วงใยแล้วก็มีพระเมตตาที่อยากจะให้ลูกหลานเยาวชนของเขาเนี่ยโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาได้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับสามารถเป็นคนดีได้โดยบ่พึ่งยาเสพติดคือ To be number one นะครับอันนี้ก็ไปเยี่ยมเยียนเพื่อย้ำให้บรรดาละอ่อนนักเรียนต่างๆได้ตระหนักถึงความสำคัญที่จะบ่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
เจ้าอันนั้นก็เป็นในส่วนที่ท่านได้ไปพื้นที่ของจังคำและก็ปูสางนะเจ้า
ครับ
อ่าละมาที่เรื่องสุดท้ายเนี่ยเจ้าทราบมาว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต่างเครือข่ายอย่างก็ท่านสร้างบ้านแปลงเมืองเอกอะ
อ๋อเครือข่ายสร้างบ้านแปลงเมืองพะเยาครับเพิ่น
เจ้า
ได้นำคณะมาปรึกษาหารือนะครับเพิ่นอยากจะได้ทำกิจกรรมในเรื่องเกี่ยวกับ ดูแลป่านะครับนำโดยอาจารย์มุกดาอินทสารนะซึ่งเป็นประธานคณะทำงานนะครับก็ได้มาพบปะกันที่ศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับผมก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมผู้ประสานงานของสำนักบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สองเชียงรายเพิ่นดูแลงานด้านป่าไม้นะฮะเพิ่นบอกว่าพื้นที่บริเวณป่าแม่ล่องขุยพื้นที่ติดต่อกันสี่ตำบลมีตำบลจำปาหวายตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาตำบลคือเวียงและตำบลบ้านบ้านปิ่นของอำเภอดอกคำใต้สี่ตำบลเนี่ยมันเป็นพื้นที่ป่าที่ควรที่จะได้อนุรักษ์รักษานะครับแต่เดิมก็หันว่ามีปัญหาเรื่องการเขาเข้าไปครอบครองแล้วก็มีปัญหากันนะครับก็เป็นคดีความเป็นขึ้นศาลอย่างกันแล้วก็ในที่สุดก็ชัดเจนแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้นี่เป็นอย่างไรนะครับทั้งเครือข่ายสร้างบ้านแปลงเมืองเป็นก็เลยมาขอปรึกษานะครับซึ่งผมก็ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องมาร่วมให้คำแนะนำตัวอันนี้ก็มีแนวคิดกันนะครับว่าในอนาคตก็คงจะร่วมมือกันนะครับในการที่จะกำหนดเป็นพื้นที่ที่จะที่เป็นส่วนรวมนะครับในการที่จะช่วยกันฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าบวชป่าแล้วก็ปลูกป่าอย่างขึ้นนะครับเพื่อที่จะเกิดความชุ่มชื้นเกิดความ
เจ้า
ร่มรื่นเป็นต้นน้ำที่ดีที่จะให้จังหวัดพะเยาเฮานั้น ได้ให้ประโยชน์ในเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องต้นน้ำต่างๆครับ
เจ้าเจ้าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเจ้าที่อันเป็นภารกิจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮาเจ้าตามรูปชูชาติกีฬาแปงพอสัปดาห์สิ้นสัปดาห์ปุ๊บท่านก็จะมาเล่าให้เราได้ฟังกันนะเจ้าว่าตีผ่านมาติดเนี้ยผ่านทำมาอย่างพองไปที่ไหนมาพองนะเจ้าเป็นเป็นเรื่องที่มีประโยชน์สำหรับผู้เฮาต้องขอบคุณนะเจ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาสำหรับวันนี้นะเจ้าเอ่อตึงสามารถตามตึงท่านผู้ว่านะเจ้าเวลาหนักพอสมควรเหมือนกันนะเจ้า
ครับ
เอาไว้ปากับช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเราได้ใหม่ในติดหน้าเจ้าขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้าวันนี้ลาไปก่อนเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ